ตำรวจสืบสวนนครบาลไปจับกุมหนึ่งในสามแก๊งทวงหนี้โหดของพื้นที่มีนบุรี หลังจากตามสะกดรอยไปเจอตัวตอนกำลังเตรียมจะหลบหนีจากโรงแรมแถวสะพานสูง ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมตัวครับ
ครับครับ เร็ว เร็วขึ้นเร็วขึ้น นอนไปครับครับนอนไปครับครับครับมือข้างหลัง
นายครรชิตหรือชิตท่าศาลาเป็นหนึ่งในสามแก๊งทวงหนี้โหดที่ไปข่มขู่ลูกหนี้อายุ หกสิบเอ็ด ปี ใช้กุญแจล็อกประตูบ้านสับคัตเอาต์ไฟฟ้าหลังจากลูกหนี้มีปัญหาจ่ายเงินกู้นอกระบบไม่ตรงกับวันนัดชำระเหตุเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากการสอบสวนนายครรชิตปฏิเสธว่าไม่เคยไปทวงหนี้โหดอ้างว่าเงินที่ปล่อยกู้มาจากเงินธุรกิจสวนผลไม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะให้ในต้าและในเขตคอยดูแลติดตามทวงเงินจากลูกหนี้ในพื้นที่มีนบุรี รามอินทรา ร่มเกล้าและอ่อนนุชโดยจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ยี่สิบ ต่อวันแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะนายครรชิตคบหากับน้องสาวของผู้ต้องหาคดีแก๊งเงินกู้ทำร้ายยายอายุ เจ็ดสิบสอง ปีในพื้นที่สน.โชคชัยเชื่อว่านายทุนที่แท้จริงของแก๊งนี้คือหนูร่มเกล้าที่กำลังสืบสวนติดตามจับกุมตัวอยู่ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ